เคยสงสัยไหมครับว่าทวยเทพเนี่ยมีระดับเท่ากันทั้งหมดไหม ไม่ว่าจะเป็นเทพเจ้าสปาเกตตี้ พระพิฆเนศจนไปถึงแมวข้างบ้าน เรานิยามสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดว่า Entity Entity ในที่นี้หมายถึงตัวตนหรือสภาวะที่มีอยู่จริงในทางจักรวาลวิทยานั้นๆ ซึ่งรวมถึงสิ่งมีชีวิตที่มีจิตสำนึก เช่น เทพเจ้า ปีศาจ จนไปถึงพลังงานนามธรรม เช่น กฎแห่งกรรม หรือโชคชะตา และแม้แต่สภาวะแห่งการหลุดพ้น ในทางปรัชญาที่ว่าด้วยการดำรงอยู่ คำว่า Entity หมายถึงสิ่งใดๆที่ถูกระบุว่ามีอยู่ โดยไม่จำเป็นต้องมีรูปร่างทางกายภาพ
ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นตัวตนที่มีอยู่จริง หรือว่าไม่มีอยู่จริง ก็จะถูกนับรวมว่าเป็น Entity เหมือนกันหมด
โดยแนวคิดและนิยามในการจัดอันดับจะใช้มุมมองของขอบเขตอำนาจที่ไม่ใช่แค่พลังต่อสู้ แต่พิจารณาจากขอบเขตอิทธิพลของพลังด้วยอำนาจในการครอบคลุม เช่น มีอำนาจควบคุมได้ทั้งเมือง หรือทั้งโลก ไม่ว่าจะเป็นเอกภพหรือพหุภพเลยทีเดียวนะครับผม นอกจากนี้อันดับยังขึ้นอยู่กับธรรมชาติของการมีอยู่ Entity นั้นถูกผูกมัดด้วยกฎทางกายภาพหรือไม่ เป็นอมตะหรือถูกทำลายได้ หรืออยู่เหนือกฎกาลเวลาหรือกฎแห่งกรรมหรือไม่ ผมตั้งชื่อสเกลนี้ว่า Universal Entity Power Scaling เรามาเริ่มกันที่ระดับ แปด Mortal หรือ Low Entity ซึ่งก็คือมนุษย์หรือตัวตนในระดับล่าง ซึ่งเป็นตัวตนที่ถูกผูกพันกับโลกทางกายภาพและกฎเกณฑ์ของมิติอย่างสมบูรณ์ ถูกควบคุมโดยวงจรการเกิด ตาย และกฎแห่งกรรม เช่น มนุษย์ ซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตที่อยู่ภายใต้กฎทางกายภาพและกฎแห่งกรรม หรือมนุษย์ต่างดาว หรือวิญญาณเร่ร่อน หรือเปรต อย่างวิญญาณเร่ร่อนหรือเปรตเนี่ยจะเป็น Entity ที่อ่อนแอ ถูกจำกัดด้วยกรรมรุนแรงและมีพลังงานที่ต่ำมาก ต่อมาระดับ เจ็ด Demigod และ Demon Lord ซึ่งก็คือตัวตนที่มีพลังพิเศษจากสายเลือด หรือการได้รับพร มีความแข็งแกร่งหรือเวทมนต์สูงกว่ามนุษย์มาก แต่ยังสามารถตายได้ หรือมีอำนาจจำกัดอยู่ในมิติย่อย เช่น เฮอร์คิวลิส วีรบุรุษที่มีพลังเหนือมนุษย์ แต่ยังถูกจำกัดด้วยความเป็นมนุษย์ หรือบาเอล ราชาปีศาจที่มีอำนาจสูง แต่ไม่ใช่ผู้นำสูงสุดของนรก หรือมนุษย์ผู้มีฤทธิ์ เช่น นักบวชหรือผู้ปฏิบัติธรรมที่มีฤทธิ์ทางอภิญญา ต่อมาระดับ หก Lesser Deity และ Spirit หรือเทพชั้นรองหรือภูตผี ก็คือตัวตนที่มีพลังเหนือธรรมชาติในระดับท้องถิ่น หรือเป็นผู้ช่วยเหลือ มีอำนาจจำกัดเฉพาะอาณาเขต หรือปรากฏการณ์เล็กๆ พวกเขาพึ่งพาหรือทำตามคำสั่งของเทพชั้นสูงกว่า เช่น เทพประจำท้องถิ่น หรือก็คือเทพหรือวิญญาณที่มีอำนาจปกครองในอาณาเขตเล็กๆ เช่น ภูตผีป่า หรือนิมในตำนานเทพกรีก คือภูตประจำแหล่งน้ำ ลำธาร หรือป่า หรือเอลฟ์ของคุณลุงซานตาคลอส คือผู้ช่วยที่มีความสามารถเหนือมนุษย์ แต่ถูกจำกัดอยู่ในงานบริการ ต่อมาในระดับ ห้า Major Deity หรือ Archon ซึ่งก็คือมหาเทพ คือ Entity ที่มีพลังอำนาจสูงสุด เหนือขอบเขตหรือแนวคิดเฉพาะเจาะจง เช่น น้ำ สงคราม ความมั่งคั่งนั่นเอง ซึ่งอำนาจของพวกเขามีผลกระทบทั่วโลก แต่ไม่ได้ควบคุมมิติทั้งหมด หรือเป็นผู้ปกครองคณะเทพ เช่น โพไซดอน เทพเจ้าแห่งท้องทะเลและแผ่นดินไหว ซึ่งมีอำนาจจำกัดอยู่ในพื้นที่ทางทะเล หรือพญามารในศาสนาพุทธ เป็นจอมเทพผู้ปกครองสวรรค์ชั้นกามภูมิ และมีบทบาทในการขัดขวางการหลุดพ้น และซานตาคลอส ผู้มีอิทธิพลในระดับโลกที่มาจากพลังของความเชื่อ ซึ่งมีพลังอำนาจตามช่วงเวลาของอีเวนต์ ต่อมาในระดับ สี่ Archfiend Prime หรือจอมปีศาจสูงสุด เป็นผู้ปกครองสูงสุดในอาณาจักรอเวจี พวกเขามีหน้าที่เป็นขั้วตรงกันข้ามกับจอมเทพ หรือ Sky Father พลังของพวกเขากว้างใหญ่ มีอิทธิพลต่อความเสื่อมทราม และมีอำนาจการทำลายล้างในระดับที่ข้ามมิติ เช่น ซาตานในศาสนาคริสต์ จอมปีศาจสูงสุดผู้ปกครองอาณาจักรอเวจี หรือฮาดิสในปกรณัมกรีก ผู้ปกครองสูงสุดของยมโลกหรือ Underworld ต่อมาในระดับ สาม Pantheon Sky Father หรือประมุขแห่งเทพ เป็นราชาแห่งทวยเทพ พวกเขาปกครองในมิติเฉพาะ เช่น โอลิมปัส หรือแอสการ์ด และควบคุมปรากฏการณ์ทางธรรมชาติพื้นฐาน เช่น ฟ้าผ่า สงคราม อย่างไรก็ตามพวกเขามักจะถูกผูกมัดด้วยโชคชะตา เช่น สามารถถูกจองจำได้ สามารถทำให้ได้รับความบาดเจ็บขั้นรุนแรง
ในบางปกรณัมอย่างเทพนอร์สสามารถถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยทีเดียว
เช่น โอดินในปกรณัมนอร์ส เป็นผู้ปกครองแอสการ์ดและเป็นผู้รู้แจ้ง หรือ
ซุสในปกรณัมกรีก เป็นบิดรแห่งเทพโอลิมปัส
หรือจักรพรรดิหยกในความเชื่อของจีน ซึ่งเป็นผู้ปกครองสูงสุดของสวรรค์ ต่อมานะครับในระดับสองเนี่ยก็จะมีพลังมากขึ้นไปอีกนะครับผม ซึ่งก็คือ Cosmic Sky Father หรือก็คือจอมเทพผู้ค้ำจุนจักรวาล โดยเทพเหล่านี้นะครับจะมีระดับอำนาจเทียบเท่ากับการทำลายหรือค้ำจุนจักรวาลทั้งหมด การกระทำของพวกเขากำหนดวัฏจักรของการดำรงอยู่เลยทีเดียว เช่น พระศิวะ มีอำนาจในการทำลายจักรวาลเพื่อเริ่มวัฏจักรใหม่ หรือพระวิษณุ ผู้พิทักษ์และค้ำจุนจักรวาลในแต่ละยุคสมัย หรือเทพเจ้าราในอียิปต์ ซึ่งเป็นเทพแห่งดวงอาทิตย์ผู้เดินทางและค้ำจุนโลกในแต่ละวัน ต่อมาในระดับหนึ่ง Primary Creator หรือ Cosmic Force ผู้สร้างพลังหลักของจักรวาล ซึ่งก็คือสถาปนิกแห่งความเป็นจริง Entity ในระดับนี้สามารถสร้างโครงสร้างพื้นฐานของพหุภพ ทั้งเวลา อวกาศ กฎทางฟิสิกส์ พวกเขามักเป็นพลังงานนามธรรม หรือสิ่งมีชีวิตที่ค้ำจุนการดำรงอยู่ เช่น พระพรหม เป็นเทพผู้สร้างหลัก มีหน้าที่ในการสร้างโลกและสิ่งมีชีวิต หรือกฎแห่งกรรมในศาสนาพุทธหรือฮินดู ซึ่งเป็นพลังงานนามธรรมที่เป็นกลาง และอยู่เบื้องหลังของกฎของมิติทั้งหมด ต่อมานะครับ ระดับสุดท้ายนะครับ ระดับศูนย์ The Absolute ความเป็นสมบูรณ์ ระดับนี้แสดงถึงตัวตนหรือสภาวะที่ได้รับการปลดปล่อยอย่างสมบูรณ์จากกฎของจักรวาลมิติ และวงจรการเกิดใหม่ทั้งหมด พวกเขาคือความจริงสูงสุด เช่น พระพุทธเจ้า ผู้ที่หลุดพ้นจากสังสารวัฏและกฎแห่งกรรมทั้งหมด หรือสภาวะนิพพาน หรือพระเจ้าหนึ่งเดียวอย่างพระยาเวห์หรือพระอัลเลาะห์ คือตัวตนที่มีอยู่ก่อนและภายนอกการสร้างสรรค์ทั้งหมด หรือพรหมันในความเชื่อฮินดู ความเป็นหนึ่งเดียวสูงสุดที่อยู่เหนือโลกแห่งการรับรู้ เป็นยังไงกันบ้างครับในการจัดอันดับในครั้งนี้นะครับ ซึ่งการจัดอันดับนี้นะครับจะใช้ในการทำคอนเทนต์ใน อี พี ต่อๆไปด้วยนะครับ เพื่อเป็นกิมมิคในการเล่าเรื่องนะครับผม การจัดอันดับนี้ช่วยให้เราเข้าใจนิยามของขอบเขตพลังอำนาจ ซึ่งช่วยให้สามารถเปรียบเทียบอำนาจในเชิงนามธรรมได้ง่ายขึ้น และสามารถระบุขอบเขตหรือขีดจำกัดของพลังอำนาจของ Entity นั้นๆนั่นเอง แล้วพบกันใหม่ใน อี พี ต่อๆไปนะครับผม